ครับมาเช็คนะครับ ปั๊มซัมเมอร์ดีเซลโซล่าเซลล์ ไฟไม่มานะครับ นี่เขาตัดต่อตรง ไม่ผ่านจุดนี้ ต่อตรงคิดว่าช่างคนก่อนน่าจะลอง นึกว่าตัวนี้เสียนะครับ เดี๋ยวจะมาเดินระบบใหม่ กลับไปใช้เหมือนเดิม ไฟไม่มานะครับ เอามิเตอร์เช็คแผงแล้วไฟไม่มานะครับ ก็ต้องทำแผงใหม่ ต้องทำเช็คดูส่วนต่างๆ ข้อต่อแผงนะครับ ปัญหาของโซลาร์เซลล์นะครับ ที่มาซ่อมวันนี้ก็คือละลายเลยครับ นี่ข้อเสียของข้อต่อนะครับ มันละลาย ไฟไม่มานะครับ นี่สองแผง ปั๊มซัมเมอร์ครับ มันติดต้นกล้วยด้วย ต้องตัดออกนะ ตัดต้นกล้วยออกนะครับ แสงไม่มีเลย นี่ช่างบอลกำลังต่อสายใหม่นะครับ ครับ ก็ขั้วเกือบทุกตัวเลยนะครับ ต้องเปลี่ยนครับ ไหม้ บางอันก็ไหม้ บางอันก็ไม่ถึงกันนะครับ ต้องเปลี่ยนขั้วใหม่ครับ ต่อระบบใหม่ มาแล้ว แดดอ่อน
โอ้ย คนเวรคนกรรม